พักเที่ยง พักเที่ยง พักเที่ยง
ทำอะไร ทำอะไร
ว้าย <laughs> ดีนะ ดีนะ มาหันกล้องไปทางนั้นพอดี เอาพักเที่ยงครับพี่น้อง นะครับ นี่ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้ว ตอนนี้ก็นี่ครับ เวลาเที่ยงครึ่งนะครับ จอดกินข้าวก่อน สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้อง นะครับ เปิดหัวด้วยภาษากลาง ตามหลังด้วยภาษาอีสาน
เจ้าของ FC รถเขาจอดเฮี้ยงไว้แบบดี แต่ว่าเจ้าของ FC จังได๋จังเอาดากมาให้ไทบ้านเบิ่ง
ฮะ
เอาต้องเอาหน้าตัวเบิ่งให้พี่น้อง
เอา
โอ้ เจ้าของ FC เดี๋ยวทั้งดากให้พี่น้องเบิ่งมันบ่ผ่าน
มันอันนี้นะ แบบ
เออ อันใดล่ะ
ที่แรกว่าซุบหัวเขาห่ม
โอ้ย ห่มแล้วเขาจะเข้ามาแล้ว สั่นตัว
ที่แรกว่าซุบหัวเขาห่ม บาดนี้ย่างหาหม่องปูสาดบ่พ้อที่ละบาดนี้
เอาลงข้างรถนี่ก็เลย
บาดก็เลยได้ถอยหลังมาเอาปูสาดอยู่หน้ารถที่บาดนี้
โอ้ ว่าซั่นบ่
เออ
โทษ โทษ โทษซะนะ
ง่าย บ่ทันได้กินทิ่มแล้ว เอา พ่อใหญ่น้องออกรุ่นหมู่เด้อ พ่อใหญ่น้อง พ่อใหญ่น้อง เราออกเที่ยวแรกเราบ่ยอมจอดไหม
ถอดแจออกที่ล่ะ
เนี่ย ถอดกุญแจออกเนาะ ถอดแจโยนเสียงไปหลังรถ ฮะ
แล้วได้ม่วนน้ำผู้สาวอย่าง
ฮะ เจ้
โอ้ อันนั้นได้ยินเสียงกันโลดมื้อแลง กับตาใส่ข่อยนี่มื้อนี้กันหลาย บ่เครื่องเกี่ยวนะ
ฮะ
อันไอ้อันสาวอัน
โอ้ย เจ้าสาวข่อยอยู่แล้วล่ะ
บ่ ว่าสิจอดซื้อบักม่วงอยู่บ่หั่น บักม่วงเขาเจ้าเอาบักม่วงดิบมาขาย
ไม่คิดว่ามีแต่สิรับเว้ย ข่อยหาว่ะ
เอาเนี่ยแกงง่วงเพิ่นว่า
สะพ่อเพิ่นได้บักโม่เหลืองพากินอยู่ในรถผู้เดียวเพิ่นละแหม กัดอยู่บามๆอยู่เว้ย
เห็นบ่คือบ่ควรดึก
ฮะ ผมจอดรถผมว่าสิถ่ายคลิป ผมถ่ายบ่ทัน เพิ่นออกก่อน
เที่ยวแรกกัน
ไปขอเอาให้
เออ
ข่อยสามใบเที่ยวแรก
โอ้
ไปเที่ยวขึ้น
เออ คันซื้อเหล้ามากินแนวนี้สิบ่ฮากเลือดดอกว่าบักโม่เหลืองคนเลยว่า
ยิงไปยังหลายใบแต่ว่าหัวตะแลนเดียว
เรานึกว่าเจ้าแล่น บ่ เรานึกว่าแล่นพร้อมผมมั้ง
80
โอ้ หมู่บ้านติ
ไปอีกเที่ยวสองคนได้ 11 เอ้า งานเข้าไปแล้ว สี่คนละเหลี่ยมอีกว่ากันเลยว่ะ
แล้วอารมณ์ดีว่าแต่ผัวทำงานเหตุการณ์
จอดผัวบ่มี
ผัวอยู่เสคันบ่ไปอยู่มาเอาขึ้น
เฮือนหลัง
เอาไปมาอยู่
ทางใต้อันมองอัน แล้วนั่งกินข้าว กูลัดออกเส้นนั้นแล้วนั่งกินข้าว
ไม่รู้อ่อนเว้ย
เอ้ย
สาวที่ไม่รู้อ่อน สาวลาว
ขอผักกาดแรกนี่ขอผักกาด
บ่ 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 บ่
ข้าวเหี้ย
โอ้ย บักน้องข้าวน้อง
บักพร้าวน้อยบักใหญ่ว่าติ
กินหากินน้ำตาลเบิ่ง พอดีแล้วไหลตัวเก่าลงมาใส่
กล้วยมันใส่
อ่ะกินข้าวน้ำกันครับ
เดี๋ยวมาใส่กล้วย
นั่งรัดนั่งรัดนั่งรัดลมอยู่พัดมา
ว่าที่มันหลายถุง ใส่ปันกินแน่ มึงกินผู้เดียวแสบกูตอง
เอาไปนั่นว่าแล้วอัน
กินก่อน
รถไปเบิ่ง
เดี๋ยวถ้าเขาไปเบิ่งที่หมู่บ้านอยู่
ไปเบิ่งรถไป
เขาอยู่งานอันเอาย่ายจุกออก
ว่าละ
ไอ้พ่อใหญ่ซุย เรียนสวนผมอยู่
โอ้โหบอก
พอแล้ว
มันจะบีบแต่ปีไปบีบแต่
ผมนี่รับบีบ
เล็กน้อย อันบีบแกน่ะโมแนวอื่นเล็กน้อย
มาแล้วตอน
ขอสามสารเนี่ยครับขอสารเนี่ยครับ
เตะตายรีบไปแม่น
ไม่ใช่นั่นบีบให้มันเนี่ยไปหยังเพิ่นว่า
โอ้ยใหญ่เริ่ม
เดี๋ยวตายแล้ว
ผมอยากผู้เจ้าตกใจออกมา
เดี๋ยวไปเจอมึงไป
ออกมาโหลดงาน
ทีคนไปเสียไปทั้งลูกผมเลยก็บีบบ่ได้แล้ว
เจ้าบีบเลย
โอ้ยบ่ได้กินหรอกตอนก่อน
มันกับปาดนี่แหละลูก
เศร้าเลย
แห้งที่ละซ่อนแห้ง
ว่าจะเก็บบักตัว12 เดือนมานำคืน
โอ้ยเขาเก็บเอาพ่อของมาหลายอยู่ห่างเขาจะว่าเขาตำ
โอ้ยเขาไปบ่ได้ปลูกดอกไม่ใช่ได้ปลูกไปหัน30 กว่า
เนี่ย
ยังก็ได้เย็นได้
ปีก็ใหญ่
เราลองคุยเนี่ยมันเอารถไอ้พี่อาเพิ่นมา
แล้วว่ามันวิ่งแล้วต้องกวนคือจังบีบ
แล่นมาแต่บ้านลาด
บอมาเลยพี่
เรามาแต่บ้านลาด
มันแต่ว่าลายมายังที่
บ้าบ้า
คือบ่โค้งเมื่อทาง
บ่คุณเขามาแต่บ้านลาด
งาน
กลับมาเดี๋ยวสอง
งาน
แล้วมาว่าบอกไปมันไปยังไงก็ไปอยู่โดนเนี่ยเขาว่า
บ่แล้วคือจังกัน ไปซื้อแรงไปจังบีบแต่เป๊ะๆกัน
กาว่าลูกเมียผู้อยู่ทั้งปี
มาแม่ปอกหาไปกิน
เราหน้าวัด
กาว่า
อยู่ในบ้านให้ตายมันเห็นรถแก๊สออกมาหัน
อันนั้นน่ะไม่ใช่อันนั้นน่ะ อันไม่ใช่อันไม่ใช่อันก่อนไป แม่ไม่รู้น่ะตายแล้ว
ไปว่า
ตายไม่เท่า
ตายหลายหมด
ตายว่า ว่าแลนส่วนกัน
แต่มือเขาแลดินที่แรก
แลนมือพอแลนผู้เดียวนั่นเขาแลนตัวแลนแต่โคบลงมาในเฮือนเล่า
ซ้ำซ้ำบ่ เขากำลังซ้ำเรา
แล้วถอดนั้น ถอดที่เพื่อนเพิ่นว่า
ที่ ดินลอยรถไฟมันเป็นหัวหยางของเขาแล่นส่วนหน้าส่วนหลังอยู่หั่น บ้านนี้ว่าไม่ตายนี้มาเลยมันนั่งถ่าย ลูกดิน
ไม่กินเหล้าได้พี่
เอาไปบางรายเนี้ยก็มาเพราะยังน้องไปได้สอนคู่กันมาไป
ลมเบิ้ง
กินเหล้าพอแล้วกินแล้วก็ไปบ่เขา
บางงานบางงานใหญ่ไม่กินหลายเลย
มันห่างอยู่แล้วห่างกันแท้
บางงานใหญ่ไม่กินหลาย
บัดทางบ่ดินที่ต่ำไปแห้งเลยจน
แล้วก็โตมากกับจอด
รุดไว้แต่ว่า
เปล่า เดี๋ยวสอง
บ่รถได้รถเหยียบ
ว่ามันจมอยู่ผู้เดียวมัน รู้ว่ามันจมอยู่ผู้เดียว
หยังมืออัดหนูเขาเอาน้ำกันที่ว่างก็บ่ได้
พี่กาย
รถหลอดรถหลอดไปแล่นลงตมเนาะ
พี่กายนี่ถ้าพี่กวนเนี่ย การสาดไปหกขั้นน้ำจานไผ่นั่นไหวบ่ต้นเอาขึ้นรถเจ็ดเลย มาเรียนมาใหม่เอาขึ้นคือเก่าเลย
ว่าโสมันหน่อย โสมันกองหน่อย
นี่ก็มา ว่าจะเอาไปถมดินของเขา
เพิ่นบอกมาเองมาเองมาเองเพิ่น
ไปถามว่า เอาเขาไปย่างหมดแล้วเนาะ
เขาแล่นยุ่งกันอยู่ข้างเถียงกันอยู่
แต่ว่าถ้าขึ้นมองนั้นได้ก็ง่ายอยู่แล้วนะ
กำลังเกลือมาอยู่
แกมันสั้นที่หวานมุ้ยมันยากเลยขึ้นได้
แล้วเขาโทรมาว่ายางอยู่ไหน
เกิดบ้า
แล้วโทรมาเครื่องนี่เด้
โทรหาแม่มันแล้ว
เอายางรถ10 ล้อไปลงที่ไหนเจ้าก็บ้าน
แล้วแรงก็ไปหันแล้วอีอ้อยกันมันลุกอีอ้อยเขานอนบ่เย็น เฮ็ดงาน เฮ็ดแต่งาน กันมาหากูเฮ็ดแต่งานเสียตัวก็อยู่
บ้าบ่รถนี่เลยอย่างเงี้ย
ยางมุ้ยลงไม่ลุกรอจักกัน รอพ่วงบ่เป็นหยังรอจักกันมัน
ที่ด้วย
มัน แตกต่ำแล้วมือว่านนี่ก้อนนี่
ว่างู
ยานี่เขาก็ได้ ไอ้80ก็เที่ยวมื้อนี้80ขึ้นแล้ว80กว่า
อร่อยก็น่าจะ
200
พ่อใหญ่นี่บ่ทันอิ่มน้ำหมูอยู่นี่
ได้70
ฮะ
ได้70
ไอ้กูได้77 76 77
นี่ถามพ่อใหญ่น้องนี่ผู้เก็บสุดท้าย
เริ่มจาก
ได้เบิ่ง
เริ่มจาก4หั่นเด้เริ่มจาก5 6พุ่นเด้
เริ่มจาก6
เริ่มจาก6
แต่หักออกไปที่ละบาทม่อนนี่ก็ได้80กว่า
ข้าจะเบิ่งหลานสาวมันยังนุ่งลืมเบิ่งคนเบื่อ
80แล้วมันยัง8แล้ว
ว่าเรื่องอยู่บ่
บ่ได้ว่าแล้วมันโอ้
มาเลิกแดงนี่มันสูงเกิดขึ้นมาดิ
มันเร่งบ่ทันได้ดอกถ้าดินตัวนี้บ่ทันเปิดออก
ได้อยู่
มายืมจะกูเสียทันทีละ
กลับมาเอานี่ดึงนี่ออกดิบัด
เปิดของมันไอ้เจ้า
แม่น
ตามแลนดินมันสิได้เงินลูก
ลงมาแตะพุ่นบัดนี้ มาคืนหันถอยหลังเขามาเอาดินนี่ มันจังสิ
แต่ว่าเริ่มล่มแล้วมันก็เริ่มล่มแล้ว
จักแล้วผู้ใด
ไปบ่ได้
กินแรง
ไปเอาเนี่ยเห็นนะ
นี่ครับหมองนี่
ดึงเอาตอออกยังโลบลงไป เรื่องแหก
มันเป็นดินท่าม
แต่ว่าขนาดบอกพ่อใหญ่น้อยแล้วกันบ่ได้พ่อใหญ่ขอปาทางสิได้บ่
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
พูดไว้ให้เพราะกินเหล้าอยู่
ฮะ
เมื่อนี้ก็บ่ทันคนบ่ได้กินยา
มันบ่ทันฮอดเวลากินเด้อ เออ
โอ้ยได้เบิดเวลา
ว่ามื้อเช้ากูก็บ่ได้กิน
ก็บ่ได้กินยาข่อยก็ได้บ่ทันก็เลยบ่หิว โอ้ยกูมื้อหาโมง
ถามเบิ่งการแต่งตัวตอนบ่ายนี่แหม
เพื่อนอยู่น่ะแนมทางน่ะ
กล้วยตัวข่อยเอาบ่มน้ำมันสุก นี่สุกไวแท้ เพราะว่าดีแท้มันฮอดบุญจังสุกว่ะ